ครับเจริญพรญาติโยม ก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปเสร็จแล้วตอนนี้ก็กำลังไล่เก็บกระดูกแล้วนะครับญาติโยมก็เห็นนะครับตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับโยม เตายังร้อนอยู่ นะครับ แล้วตอนนี้การซ่อมบำรุง นะครับก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องเตาเผาศพของเรานี่ก็อย่างที่บอกนะครับ คือวันละ2รายเนี่ยแน่นอนก็คือตอน 10 โมงเช้ากับ4 โมงเย็น 16 นาฬิกา นะครับก็ใช้เวลาเผาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเศษๆนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือไล่หมดแล้วนะครับแต่ว่าเตายังร้อนอยู่นะครับโยมเนี่ยกล้องอย่าเข้าไปใกล้นะครับมันร้อนอยู่นะครับ อุณหภูมิยังร้อนอยู่นะครับก็ยังเห็น แล้ววันนี้ก็สั่งตัวนี้มาอีกตัวแล้วครับ คือตัวนี้อาจารย์ส่งมาช่วยบอกอาจารย์นัดมา ยืนไกลหน่อยนี่มันยังร้อนอยู่นะฮะ ไอตัวนี้ก็คือตัววัดอุณหภูมิใช่ไหม
ใช่ตัววัดค่าทั้งเตา
มันเป็นอะไรฮะ
เป็นประหลอดคล้ายๆประหลอดวัดไข้เราเนี่ยแหละครับ
ฮะ
ใช้อุณหภูมิด้านในเป็นแกนวัด เป็นบอกว่าเตาเราร้อนเท่าไหร่
อ๋อครับตอนนี้ของเก่าถอดหรือยัง
ใช่ ยังครับยังเดี๋ยวจะรอช่างจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงเราต้องเปลี่ยนนะ
อ๋อครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับเนี่ยตัวนี้โยม
สั่งทำเป็นพิเศษ
สั่งทำพิเศษมาใหม่อีกแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกมันจะต้องซ่อมบำรุงให้อยู่ในลักษณะ 100% เต็มแล้วก็เตาก็จะไม่มีการพัง นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอช่างมาอีกทีนึงเพื่อจะเอาของเก่านะออกมาแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ช่าง ก็มานะครับช่างที่จะขึ้นไปดูอย่างที่บอกจะเปลี่ยนตัววัดอุณหภูมิเดี๋ยวเชิญช่างขึ้นมาดูได้เลยนะครับว่า มันเสียชำรุดยังไงนะครับร้อนไหมฮะตอนนี้ยังร้อนอยู่ไหม
ขึ้นด้านข้างครับ
ขึ้นด้านข้างนะครับ
แต่ตัวนี้ที่มันฟุกนะตัวเนี้ย ที่ผมถ่ายพี่ดู
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ที่แจ้งไป
ตัวนี้มันตัว ด้านล่าง
ใช่ไหม
อันนี้ตัวบน
อ๋อ ฮะ นะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปดูอยู่นะครับ ก็ต้องซ่อมบำรุงตลอดเวลานะครับโยม เตาเผาศพเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน รถยนต์ คันหนึ่งที่เครื่องเนี่ย
ร้อนนะ
มันจะต้องมีปัญหา นะครับใช้ไปนานๆจะต้องมีปัญหาแต่ถ้าเราไม่บำรุงรักษา มันก็จะเกิดการพังระเบิดอย่างที่ เห็นกันทั่วไปนะครับ เพราะนั้น เสียน้อยอย่าเสียน้อยครับอย่าเสียมากนะครับเสียยากเสียง่ายไม่ดีครับ
นี่ดึงเลยนะไหนดูดิ
เสียน้อยเสียง่ายดีกว่าครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ช่างก็ถอดออกมาดู ตัววัดอุณหภูมิตัวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับดูการซ่อมบำรุงนะครับเมื่อคราวที่แล้วบุญส่ง
ไฟป่ะ กดไฟลงไหม
ที่ซ่อมไปคือซ่อมตัวไหนหมดไป10,000 กว่าบาทนะ
ก็ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อครับอ๋อตัววัดอุณหภูมิเหมือนกัน นะครับส่วนใหญ่จะตัววัดอุณหภูมิเขาจะได้รู้นะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ถ้าเราวัดไม่รู้เลยมันก็จะไม่รู้นะครับ นั่นนะครับ
คอยเช็คตลอด
ต้องคอยเช็คตลอดเวลา
ดูอุณหภูมิด้วยดูอะไรด้วยนะครับ
ฮะ
ไหน
เนี่ยครับตอนนี้ช่างกระสอบอ๋อ
นี่เนี่ย
ร้อนนะพี่
เอาพี่ส่งไปให้ผมเนี่ย
ฮะ
ตัวนั้นตัวครับตัวนั้นแหละครับ
มางี้นะ
ร้อนนะครับ
ตัวนี้ใส่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เนี่ยเทียบกันเลยลองเทียบกันเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะคนละเรื่องเลยไหมฮะนี่มันพังโยมดูฮะเห็นไหม เนี่ยถ้าเรารู้มันพังต้องรีบเปลี่ยนเลยถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้ ฮะนี่ช่างก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเนี่ยต่างกันแค่นี้โยม นะครับ เอาครับช่างครับ เนี่ยโยมดูครับปลายมันเนี่ย ปลายมันเหลือแค่นี้แล้วเห็นไหม นั่นแหละถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็จะพาให้พังหมดเราก็จะไม่รู้อุณหภูมิมันวิ่งเท่าไหร่ นั่นเองนะครับนี่คือการซ่อมบำรุง ถึงแม้ขณะนี้ตอนนี้วัดจะเผาศพทุกวันวันละ2 ศพ 2 ศพก็ตาม นะครับอย่างเดือนกรกฎานะครับที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมถึง31กรกฎานะครับก็รวมเป็น60ตอนนี้ช่างก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ก็เตรียมต่อนะครับ4 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งก็จะเตรียมต่อ นะครับ
แต่นี่ก็ยังได้อยู่
ใกล้แล้ว
อ๋อตัวนี้ก็ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้ว ใช่ใช่
ก็อีกกี่วันเอามาเปลี่ยนเงี้ย
ครับหายแล้วอุณหภูมิหายแล้วครับ
ฮะ
เหลือ 43แล้ว
หายแล้ว เดี๋ยวหายแล้วครับหายแล้วครับ
อ๋อ
หายแล้วพี่
ดูง่ายมันถ้ามันวิ่งรวนๆอย่างเงี้ย
มันวิ่งรวน
เราเช็คได้เลย
อันนี้ก็ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วครับ
แล้วตัวอื่นเป็นอะไรไหมครับโดยรวมไม่น่ามีอะไรนะ
เพราะว่าตัวนี้มันโดนไฟเผาตลอด
อ๋อใช่ฮะ
ไฟ
ก็โดนตลอด
ใช่ <laughs> บางศพแรงไง
สองรอบเลย
บางศพมันไฟขโมงแรง
เผาทั้งวันอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
บางคน
มันแช่ความร้อนตลอด
ไอ้ถามจริงๆของเราเนี่ยรับได้เต็มที่ก็ไม่เกิน3ใช่ไหม
ครับประมาณนั้นครับ
ไม่เกินเลยเด็ดขาดแต่นี่ก็พยายามจะเอาแค่2
ครับ
ยืนพื้นมันจะนั่นกว่านะ
เพราะว่าถ้าร้อนมากๆบางทีพวกฉนวนพวกอะไรมันจะไหม้
แล้วถามจริงที่บอกเผา 7-8 ศพเป็นไปได้ไหม
โอ้ถ้าเผาขนาดนั้นเลยแป๊บเดียวครับ มันจะเกี่ยวกับฉนวนข้างเตามันจะสึกไวอะครับ
อ๋อ ไม่ได้อะนะ
ผมไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เอาครับญาติโยมทั้งหลายที่ชมนะครับ นี่คือนี่สดๆร้อนๆนะครับที่เผาไปเมื่อตอน 10 โมงเช้านะครับก็ จะต้องดูเวลาล็อกเวลาเลยว่าอ้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอากระดูกลงแล้วเนี่ย ก็ดูซ่อมแซมรักษาเลยนะครับอย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้มัน พังมากกว่านี้ถ้าพังมากกว่านี้มันก็จะพังไปหมด เตาเผาศพของวัดไผ่ล้อมนั้น16 ปีแล้วนะครับ16 ปี ยังใช้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกใช้ของที่ดีๆมันก็จะมีคุณภาพ ยาวนานสืบต่อไปเหลือแต่แค่การซ่อมบำรุงมันก็เปรียบเสมือนอะไหล่บางตัวที่มันจะต้อง มีการชำรุดทรุดโทรมนั่นเอง นะครับญาติโยมทั้งหลายที่ชมอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับวัดไผ่ล้อมไม่มีการเตาพังอย่างแน่นอนอาตมาจะไม่มีการปล่อยให้เตานั้น ล่มสลายแล้วก็พังโดยการระเบิดอย่างแน่นอน นะครับ
ใช่นะครับเนี่ยตัวนี้ตัวอุณหภูมินะครับถ้ามันจะรวนมันจะไม่มีตัวเลขขึ้นนะครับด้านบนครับผมด้านบนครับ
อ๋อตัวเนี้ยนะ
มันจะรวนเราจะดูรู้เลยครับ
ฮะ อ๋อนี่หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วมันก็กลับมาเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนแล้ว เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อโอเค ใช้ได้ลองซูมเข้าไปดูนะครับลองซูมเข้าไปใกล้นะครับ อันนี้คือปกตินะครับ ปกติแล้วนะครับ นะฮะ โอเคปกติเรียบร้อยดีนะครับ ก็ถือว่า เรียกว่าซ่อมตรงจุดนั่นเองนะครับ ขอเจริญพรทุกท่านที่ชมนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมทั้งหลายนะครับที่ร่วมกัน ทำบุญมานะครับวัดไผ่ล้อมจะไม่มีการเรี่ยไรแต่ญาติโยมนั้น โอนปัจจัยเข้ามาในกองทุนสวดเผาฟรีรับรองนะครับว่าปัจจัยของโยมนั้นช่วยเหลือ สังคมอย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับและโดยเฉพาะตอนนี้ ช่วยในการที่จะขนย้ายศพ ช่วยในการที่จะส่งผู้ป่วยที่เป็นติดโรคโควิดนั้นไปตาม ที่อยู่ภูมิลำเนาตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับโดยกองทุนสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อมนั่นเองนะครับบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำแล้วซึ่งคุณงามความดีที่ร่วมกับวัดไผ่ล้อมกองทุนสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อมก็จงส่งผล ให้ญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจผ่านพ้นวิกฤต ไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับ ด้วย พลังอานุภาพแห่งบุญกุศลอย่างแท้จริงนะครับขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความโชคดีทุกท่านนะครับขอเจริญพร